เอ้ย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 เจ้าถิ่นมาแล้วเว้ย ปลาขะแยงโดนแน่ปลาขะแยง วัดงากันแล้วอะวัดงากันแล้ว เพิ่งมาถึงนะฮะ ปลาขะแยงโดนแน่ๆงานนี้ปลาขะแยงโดนแน่ๆดาวบอกว่า ดูเชิงก่อน <laughs> ดาวอ้วนมากอะ ลูกโป่งลูกโป่ง
กินข้าววะลุง มา
เฮ้ยอันนี้หันตูดไปถูเขาเฉยเลย เห็นเขามันใส่ได้บัดนี้ เอ้ยระวังเด้อ ระวังเป็นหูเด้อ เฮ้ยดาวโชว์ดาวโชว์ขาชี้ฟ้าแล้ว เฮ้ยเขา ทำดินให้น้องเล่นหรือเปล่า เอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง มีการสะดุ้งด้วยนะฮะ เอาละ นี่เร็ว ว้าว้าโอ้ยดาวตีดากแล้วบัดนี้โอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว ปลาขะแยงหนีเลย โดนดาวตีดากแล้ว นี่ตัวเอางานหน่อยพัง ดาวบอกว่าที่นี่มันคือที่ของผม เฮ้ยขโมยขโมยแล้วขโมยแล้วเจ้าถิ่นไม่อยู่เจ้าถิ่นไม่อยู่ ดูพี่เดือนนะพี่เดือนโชว์โหด เจ้าถิ่นไม่อยู่ขโมยกินหญ้าเขาเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกินดินเสกมาแล้ว ถอยก่อนครับถอยก่อน เจ้าทินมาแล้ว <laughs> เฮ้ย ยกต่อยกต่อ ยกต่อ ผมชื่อดาวมงคล ผมชื่อดาวมงคล เฮ้ยปลาขยงไปเล่นตรงนู้นแล้วนะฮะ ว่าไม่เล่นกับพี่ดาวแล้ว พี่ดาวโหดเกิน พี่ดาวเป็นนักเลงเกินโอ้โหโอ้โหทำใส่ฝนงาโชว์ฝนงาแล้วนะครับตอนนี้ฝนงาแล้ว โอ้โหปลาขยงน้อย ปลาขยงน้อย ไปลูกไปเล่นทางนู้นไป เฮ้ยไอ้นั่นเป็นไรกันอะ เป็นไรกันเนาะฝั่งนู้นเนาะ น้องมิ่งน้องมิ่ง นอนก่อนนอนก่อนพอมีแห้ง นอนก่อนบักละเออนั่นละนั่นละ <laughs> ไปดูงาน้อยเขา เออเบิ่งงาหน่อยเขา นอนโชว์ นอนโชว์ใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เขานอนโชว์ใครก็ไม่รู้นะครับ นอนอิดเปียดอยู่ โยกต่อนะโยกต่อไม่รอแล้วนะยกซ้ายยกขวาตืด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 เต้นเลยลูก เฮ้ยทาแป้งฮะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ FC วันนี้เรามาแค่เชือกเดียวนะครับมาแค่น้องคำคูณนะฮะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง <laughs> บ่ได้กินผมดอก ปลาขยงน้อยบอกว่าบ่ได้กินผมดอก ดูฝั่งนู้น มีพี่ฟ้าพี่เดือนพี่ดาวนะฮะแล้วก็น้องคำคูณน้องมิ่งนะฮะ ที่มาโรงเรียนแล้ว มาแต่เช้าเลย วันนี้เป็นเด็กดีมาโรงเรียนเช้าไม่ต้องมาสายอีกต่อไปนะฮะ แต่ว่าวันพฤหัสนี่เราจะพาน้องแสนคูณมาด้วยนะครับนี่คือโปรแกรมวันนี้นะฮะ FC อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับช่วงประมาณ 10 โมง 10 โมงก็เปิดโรงเรียนแล้วนะครับ นี่คือรายการวันนี้ ปลาขยงก็เป็นช้างตกงานนะครับผมแม่แม่ FC ก็สามารถสั่งให้เยอะๆก็ได้นะครับ ปลาขยงน้อยเราเป็นช้างตกงานด้วยไม่มีเงินเดือนนะครับเอ้ยฝนงาฝนงา นี่งาน้อย เมื่อวานนี้เราเปิดตลาดให้พี่น้ำวานะ ประมาณ70เอ้ย60 มัดหรือเปล่า เฮ้ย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 ถอยถอยลูกถอย มาแล้ว กระแทกดักแล้ว <laughs> โอ้ยปากกันแยงเอ้ยเรียนเกือบบ่ทัน
เราซื้อปากกามาเยอะๆเราไว้ไหนวะ
มาโยกโชว์ให้แม่ FC เวียนหัวไม่ดูพี่ฟ้านะ มันจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น ทาแป้งเสร็จหรือยัง
อียาสองมัดอยู่นี่เมื่อกี้แบ่งกันกินได้นะ
อ๋อนี่บอก
จากพี่เก๋อันนั้นของมัดของ นี่ใหม่
โอ้เขาทำเสียงเหมือนกันเลยนะครับ นู้นก็ได้ยินอันนี้ก็ได้ยิน คำพูดขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยอุ้ยอุ้ยเจ้า ขอเสียงหน่อยเร็วอุ้ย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 ทำใส่แม่วอนด้วยนะเยอะเยอะโอ้ยมาธรรมดาตัวนี้ โอ้ยนักเลงไป
ห้ามย่อมเด็กนะ
มูนาบอกว่าระวังโตดีๆเด้อ งัดทางงัดหน่อย ไป
ดีนะมันจะลอยฝัดไปใหญ่ดีละนี่
<laughs> มันบ่หูโยนวะตัวนี้
แมนบลาบ่หูโยน
บ่หูโยน งัดทางงัดหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอมเต้นโชว์เลย เฮ้ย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 ถึงเฮ้ย เต้นหน่อยเร็ว บ่หอดมั้ง เขาลืมฟังเพื่อน ใกล้สิหมดเวลาแล้ว โอเคนะครับ <laughs> FC เดี๋ยวขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ